ครับ เช้านี้ก็มาเจอกันข้างทะเลสาบ วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ชนะหรือแพ้อยู่ที่แก้ตัวเอง ก็แรงบันดาลใจอีกนิดนึงละกัน แต่ว่าก็ไม่ต้องใช้แรงบันดาลแรงบันดาลใจตลอดเวลาก็ได้นะ ก็อาจจะมีความตั้งใจมีวินัยก็ได้ แต่ว่ามันคงเป็นคำติดปากที่ชอบพูด แล้วมันก็เป็น เขาเรียกว่าทริคที่เอามาเป็นเรื่องเล่าในทุกๆวัน ตลอดระยะเวลาไม่สามปีเนาะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็แรงบันดาลใจเรื่องนึงก็คือเมื่อวานทำงานก็ไม่ดึกมาก แล้วก็ได้กลับมาดู YouTube เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ได้มาดูการชกมวย ซึ่งตัวเองเป็นการชอบกีฬาชกมวยอยู่แล้ว โดยเฉพาะไมค์ไทสันเมื่อสมัยก่อนคิดถึงตอนที่เป็นวัยรุ่น ตอนอาชีวะ ตอนอะไรหลายๆอย่าง ที่มันก็มีบู๊เป็นเรื่องปกติ แล้วมันก็มีช็อตที่บอกว่าเรามาดูไฟท์ที่ไมค์ไทสันแพ้เจ็ดไฟท์นะครับ แล้วทันทีที่เราจะดูคลิปนี้เราก็คิดถึงตอนที่เราดูไมค์ไทสันชนะมาหลายสิบไฟท์มาก มันก็เกิดความเปรียบเทียบ เกิดความเข้าใจอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งที่บอกไม่ถูกว่าคนเรามันมีชนะ แล้วก็มีแพ้ เราไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะชนะมากหรือแพ้น้อย แต่มันก็จะมีอยู่ในส่วนผสมของชีวิตเป็นเรื่องปกติ ทำให้เรานึกถึงความเก่งกาจของเขาที่วันที่เขายืนอยู่บนจุดที่ชนะ มีคนเคยพูดบอกว่าการที่จะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งมันยากแล้ว แต่การที่จะรักษามันไว้มันก็ยากยิ่งกว่า มันจะจริงหรือไม่นั้นก็แต่ละคนก็คงจะต้องตัดสินกันเอง แต่มันก็พิสูจน์ในหลายวงการหลายบริบทมากว่าชนะบ้างแพ้บ้าง แต่เมื่อเราแพ้แล้วเราจะทำยังไงให้กลับมาชนะ แล้วก็นึกถึงเวลาดูไฟท์ของไมค์ไทสันหรือไฟท์ของคนอื่นๆที่เราชื่นชอบเขาทรายหรือใครตอนนี้ก็ที่ดังๆก็เป็นเรื่อง วัน Championship เนี่ยนะ เราก็นึกถึงตอนที่วัยรุ่นเราเคยมีชกต่อยแบบ วัน by วันเดี่ยวๆ เหมือนการชกมวยจริงๆ ขออภัยครับ <coughs> ว่าเราพยายามจะนึกถึงตอนนั้นมันก็หลายสิบปีเนาะ ว่าเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกถึงความโกรธเรารู้สึกถึงความเกลียดเครียดแค้นเราก็อยากระบายเราอยากแก้แค้นเราอยากออกกำลัง เราก็ไปต่อย วันนั้นไม่มีการชนะหรือแพ้มันมีแต่ความยากลำบาก ในการเคลื่อนไหว มันไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับที่เราได้ยินนักชกหลายคนพูดว่าเวลาทำจริงๆอยู่บนเวที เราอยากจะทำนะแต่เราทำไม่ได้ เราเห็นนะแต่ เราก็ป้องกันไม่ได้ มันไม่เหมือนคนข้างเวทีที่คอยมองเราคอยสอนเราตลอดเวลา คือโค้ชหรืออะไรตอนที่เราเข้ามวยที่เขาจะบอกว่าจุดอ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ใจเย็นๆนะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่มันก็ทำไม่ได้ นี่คือเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราจะทำให้ดีขึ้น มันไม่ได้ปรับที่ใครเพราะคู่ต่อสู้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่มันต้องปรับที่ตัวเอง อันนี้คือเรื่องหนึ่ง เรื่องต่อไปที่คิดถึงก็คือเรื่องของการเมือง ขอแวะการเมืองนิดนึงแล้วกันเมื่อวานก็พูดเรื่องการเมืองไปเบาๆเล็กๆนะ การเมืองถ้าคิดดูดีๆวันนี้มีออกมาชุมนุม มีการ เรียกร้องให้ ลาออกก็ดียุบสภาก็ดีแล้วก็ต้องมีเลือกตั้งใหม่ พอมีเลือกตั้งใหม่มันก็จะมีการชนะหรือแพ้ คนชนะก็ยินดี กับความตั้งใจกับแผนการที่เขาทำคนแพ้ ที่เราได้ยินบ่อยเป็นพรรคส้ม ซึ่งผมก็นิยมชมชอบอยู่เป็นการส่วนตัวเหมือนกันว่าเขาจะพูดว่าเราแพ้วันนี้เราก็ต้องมาทบทวนว่าเราแพ้ที่อย่างไร แพ้เพราะอะไร สรุป รวมเป็นปัจจัย เยอะๆออกมาแต่ที่สุดเขาก็จะต้องบอกว่ามันแพ้ที่ตัวเองแพ้ที่แผนของตัวเอง เราก็อย่า หยุด ท้อแล้วทำต่อ อันนี้แหละคือคีย์สำคัญ การเมืองเป็นเรื่องชนะหรือแพ้เหมือนกัน แต่ไอ้เรื่องที่ว่าทำไมเขาต้องชนะ แล้วแพ้แล้วเขาจะทำยังไงต่อมีวิธีการยังไงที่จะกลับมาชนะนั้น มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่แล้วที่สุดผมก็อยากจะให้มองถึงเจตนา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมากๆการเมืองถ้าเจตนาดี เจตนาที่เหมาะสม เขาจะไม่มีวัน ย่อท้อ ต่อให้เขาแพ้วันนี้เขาก็จะทำใหม่ทำใหม่ถ้าเจตนาของเขาเพื่อเข้าไปแล้ว ทำในสิ่งที่ดีผมเชื่อว่ามันจะมีแรงผลักดันมันจะมีกำลังใจมันจะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาสนับสนุนเขาให้เขาทำสำเร็จ ได้นะวันหนึ่ง แต่มันต่างกันกับคนที่หวังผลประโยชน์เฉพาะหน้าหวังผลระยะสั้น จะสั้นจะยาวอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็กอบโกยเพื่อตัวเองผมเชื่อเลยเกินว่าถึงเขาจะเคยชนะแต่วันหนึ่งเขาจะแพ้และ การแพ้ของเขาเนี่ยมันจะเจ็บปวด เจ็บปวดยังไงคือเจ็บปวดของการถูกลงโทษในสังคม แต่มันก็คงไม่เท่ากับความรู้สึกผิดจริงๆในตัวเอง ที่วันหนึ่งเขามานั่งอยู่เฉยๆในการเมืองถึงเขาจะเลิกไปแล้วเขาอาจจะได้รับโทษหรือไม่อย่างไรก็ตาม เขาจะต้องมาทั้งคิดว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันผิดบาป กับคนหลายคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดกับตัวเอง และมาการเมืองจนได้ก็ขอออกมา มาเรื่องในการวิ่งเช่นกันการออกกำลังกายการดูแลตัวเองอย่างที่ ผมทำพยายามให้เป็นวินัยโดย ถามว่าต้องใช้แรงบันดาลใจไหมมันก็ต้องใช้แต่มันก็ต้องมีแรงผลักดันจากตัวเองเป็นสำคัญ ฉะนั้นแล้ว การชนะตัวเองที่ บอกกับตัวเองว่าออกมาเถอะออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ออกมาเหนื่อยออกมาทรมาน แต่ในระหว่างทางนั้น ผมขอเชียร์เลยว่ามันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณ สุขใจ สุขกาย อย่างน้อยที่สุดธรรมชาติก็ให้สิ่งหนึ่งเรามาคือความสุขจากสารหลั่งสมองอย่างที่ผมพูดไปหลายครั้ง แล้วสุดท้ายท้ายสุด มันก็อาจจะมีสุขอย่างอื่นคือ การที่คนอื่นมองเห็นจุดเล็กๆที่เราทำ แล้วมาขอบคุณแล้วมาชื่นชม มันก็จะบวกบวกเข้ามา แต่ไม่ว่า คุณจะชนะหรือแพ้หรือคุณจะต้องแก้ที่ ตัวเองเป็นสำคัญ มันก็ ไม่มีอะไรหรืออย่างใดที่จะอยู่กับคุณ ติดตัวคุณไป ทุกเมื่อเชื่อวันทุกลมหายใจ นอกจากตัวของคุณเองที่ คุณจะอยู่กับตัวเองคุณจะภูมิใจคุณจะเสียใจคุณจะเศร้าใจ แม้คุณจะโกรธ กับหลายคนที่อยู่เคียงข้างกับข้างตัวในสังคม ที่บอกว่าทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คุณจงรู้ว่าคุณแก้ไขอะไรใครไม่ได้ ถึงคุณจะพยายามแค่ไหนคุณปรับเปลี่ยน สภาพแวดล้อมคุณได้ชั่วคราว แต่สิ่งที่มัน ยืนนาน คงทนก็คือคุณต้องปรับตัวเอง บอกตัวเองแก้ที่ตัวเอง แม้มันจะต้องแก้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตมันก็คงจะดีกว่าที่คุณไปพยายามบังคับคนอื่น ให้เปลี่ยนตามคุณหรือเปลี่ยนไปอย่างใจคุณ สุดท้ายก็อยากจะให้ขอบคุณตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจนรวยแข็งแรงอ่อนแอ ว่าวันนี้คุณยัง มีลมหายใจ และมีโอกาสที่จะแก้ไข ตัวเองนะ ไม่ใช่แก้ ที่คนอื่น ตอนนี้ผมกำลังมองเพื่อนสองตัวที่ลอยอยู่บนทะเลสาบ คือคุณวรนุชหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เขากำลัง สองตัวเลย นานๆจะเจอนะ เขากำลังว่ายน้ำแล้วก็ระแวดระวัง รอบตัวอย่างระมัดระวัง แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเขาที่ทุกคนอาจจะไม่ชอบเขาเลย ขับไล่เขา แต่เขาก็มีชีวิตอยู่แบบของเขา หากินตาม ธรรมชาติ ก็กลับมาที่เรา แม้จะไม่มีใครชอบเราเลย แต่เราต้องชอบตัวเอง ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้